Welcome back สู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้า SUV รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมาก นั่นก็คือ Q ศูนย์ ห้า รถที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนยุคใหม่ ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและความคุ้มค่า ถ้าคุณกำลังมองหารถไฟฟ้าที่ดูพรีเมียม ใช้งานได้จริงและราคาเข้าถึงได้คลิปนี้ห้ามพลาด เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Q ศูนย์ ห้า กันก่อน ตั้งแต่แรกเห็นจะสัมผัสได้ถึงความทันสมัย เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวและลื่นไหลตามหลักอากาศพลศาสตร์ ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์บางเฉียบให้ภาพลักษณ์ล้ำอนาคตกระจังหน้าปิดทึบสไตล์รถไฟฟ้าเสริมความเรียบหรูและช่วยลดแรงต้านลม ตัวรถมาในโทนสีพาสเทลที่ดูพรีเมียม หลังคาสีดำตัดกับตัวถังเพิ่มความสปอร์ตด้านข้างดูแข็งแรงด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่และล้ออลลอยดีไซน์หรู ส่วนด้านท้ายโดดเด่นด้วยไฟท้ายเลดแบบพาดยาวทั้งแถบให้ความรู้สึกกว้าง และมั่นคงเหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล เข้ามาภายในห้องโดยสาร Q ศูนย์ ห้า ให้บรรยากาศที่หรูหราและโปร่งสบาย การออกแบบเน้นความมินิมอลแต่แฝงไปด้วยเทคโนโลยี วัสดุที่ใช้เป็นหนังคุณภาพสูงและวัสดุนุ่มในจุดที่สัมผัสบ่อย คอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่แบบลอย รองรับระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนมาตรวัดเป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบพวงมาลัยดีไซน์ทันสมัยจับถนัดมือ มีไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่ปรับสีได้เพิ่มอารมณ์หรูในยามค่ำคืนเบาะนั่งด้านหน้ากว้างนั่งสบายรองรับสรีระได้ดีส่วนเบาะหลังให้พื้นที่วางขาที่เหลือเฟือ เหมาะสำหรับครอบครัวหรือการเดินทางพร้อมผู้โดยสารหลายคน หลังคากระจกพาโนรามาช่วยให้ห้องโดยสารดูสว่างและโปร่งมากยิ่งขึ้น ในด้านสมรรถนะ Q ศูนย์ ห้า มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังตอบสนองทันใจ อัตราเร่งทำได้ดีตั้งแต่ออกตัว เหมาะกับการใช้งานในเมืองและการแซงบนทางหลวง ระบบขับเคลื่อนถูกปรับจูนให้ขับขี่นุ่มนวล แต่ยังคงความมั่นคงในความเร็วสูง แบตเตอรี่ให้ระยะทางการขับขี่ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งที่เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล รองรับระบบชาร์จเร็วช่วยประหยัดเวลาในการชาร์จระบบช่วยเหลือการขับขี่จัดมาให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนการชน และกล้องรอบคันเพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่อยู่หลังพวงมาลัย มาถึงเรื่องที่หลายคนรอคอยนั่นก็คือราคา Q ศูนย์ ห้า ถูกวางตำแหน่งให้เข้าถึงได้ง่ายเมื่อเทียบกับออปชันและความหรูที่ให้มา ราคาเริ่มต้นอยู่ในระดับที่แข่งขันได้กับรถไฟฟ้า SUV ในตลาดเหมาะสำหรับคนที่อยากก้าวเข้าสู่โลกของรถยนต์ไฟฟ้าโดยไม่ต้องจ่ายแพงเกินไป เมื่อพิจารณาทั้งดีไซน์ภายในสมรรถนะและเทคโนโลยีถือว่า Q ศูนย์ ห้า เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุ้มค่าและน่าสนใจอย่างมาก ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ